ทุ่มครึ่งแล้ว รถวีออสที่สิใช้เดินทางคืนนี้ ข้อต่อหม้อน้ำมันมีอาการรั่วซึม ก็เลยเอิ้นช่างมาบริการนอกสถานที่ บริการนอกอู่อยู่บ้าน โอ้ มื้อนี้แก้ปัญหาหลายอย่างนะ รถวีออสนี่ เปลี่ยนหัวเทียนให้พร้อมแม่นบ่
ครับ เปลี่ยนให้หัวเทียนให้
โอเค โอเค ครับ
ไฟเก่าอยู่ในรถนะครับ
อาการที่มันสะดุด เครื่องสะดุดแล้วมันสั่นนี่
ครับ เป็นที่ไอ้สาย ตัวคอยล์น้ำรั่วครับ
เด้
ที่ผมบอก ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี่แหละ
อ๋อ
อยู่ในถุงเหรอที่เปลี่ยน
ครับ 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 ครับ
ค่ะ เสาไฟนะ หาผ้าแดงมาผูกนะ
ขอบคุณช่างหลายๆ ขอบคุณช่างหลายๆ เนาะ มาบริการอยู่กับบ้านเลย หลังเลิกงานประจำอยู่อู่